อรุณสวัสดิ์ชาว biker ทุกคนนะครับพบกันกับผมและเช่นเคยครับในรูปแบบของพอดแคสต์นะครับในเช้าวันนี้นะฮะอากาศถือว่าสดชื่นแจ่มใสลมพัดเบาๆเย็นดีมากแต่รอบบ่ายก็คงจะร้อนทะลุ 40 องศาเหมือนเช่นเคยนะครับทุกคนยังไงก็ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพดื่มน้ำกันให้เยอะๆนะครับในช่วงวันนะฮะ ทุกคนครับอย่าลืมอย่าพลาดนะวันนี้นะครับโปรแกรมการแข่งขันนะครับมาแล้วนะฮะแล้วก็นี่คือสนามที่4เฮเรสในสเปนช่วงเวลาประมาณสักบ่าย2นะครับก็ไปติดตามในตารางเวลาที่ผมแจ้งไว้ให้ใน Facebook Fanpage โพสต์ปักหมุดเอาไว้แล้วก็ในหน้าชุมชนตรงนี้นะครับว่า ในแต่ละรุ่นเนี่ยเขาจะลงสนามเวลาเท่าไหร่สโปทีวี1หรือไม่ก็2เท่านั้นนะครับแล้วก็ในสนามนี้ถ่ายทอดสดนั้น PPTV HD 36 ไม่ได้ถ่ายทอดนะครับทุกคน เดี๋ยวในพอดแคสต์รอบเช้าวันนี้ผมมีบทสัมภาษณ์นะครับของแชมป์โลกฟรานซิโกบัญญาย่ามาฝากนะครับแล้วก็ของ Pedro Acosta ของเปโดรเนี่ยอาจจะเยอะหน่อยเมื่อวานมีการแถลงข่าวนะครับซึ่งก็จะมีนักแข่งหลายๆคนนะครับที่ เรียกว่าอยู่ในงานเขาก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไปซึ่งผมไม่มั่นใจนะครับว่าจะสามารถนำบทสัมภาษณ์ของนักแข่งทั้งหมดนะครับที่ได้อยู่ในงานเมื่อวานนี้เนี่ยมาคุยได้หรือเปล่าถ้ามันไม่ทันยังไงก็อาจจะมาในรูปแบบของการโพสต์นะฮะในหน้าชุมชนหรือว่าใน Facebook แทนนะครับ สำหรับฟรานซิโกบัญญาย่านะครับจะกลับไปที่เฮเรสในสุดสัปดาห์นี้ในฐานะของแชมป์เก่านะครับชนะที่นี่ไว้ถึง2ครั้งเลยทีเดียวนะครับปีที่แล้วก็ถูก KTM เนี่ยรุมกินโต๊ะ แม้ว่าจะไม่ได้ออกสตาร์ทในแถวหน้าในตำแหน่ง pole นะครับก็คือออกสตาร์ทในคันที่5แต่ Pecco ก็สตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็สามารถที่จะเชือดนิ่มๆนะครับหมายเลข33แบรดบินเดอร์ในช่วงท้ายเกมแล้วก็คว้าชัยชนะไปได้ในที่สุด ในขณะที่ KTM นะครับนักแข่งที่ร้อนแรงที่สุดของค่ายส้มในตอนนี้กลายเป็นรถแข่งคันสีแดงนะครับหมายเลข31ของเจ้าหนู Pedro Acosta นะครับก็คือมีคะแนนสะสมอยู่ในอันดับที่5ในตอนนี้ก็คือไล่ตามหลังฮอเฮมาตินเนี่ยไปแค่20กว่าแต้มแถมคะแนนก็ยังคงขึ้นหน้าฟรานซิโกบัญญาย่านะครับก็คือเปโดรนี่มาคันที่4นะครับ Pecco นี่มาคันที่5ฮะแล้วทีนี้ เป้าหมายของเปโดรนะครับแน่นอนหลายๆคนก็แอบนะครับคาดหวังกันไปนะครับแน่นอนว่าชอบนะฮะเชียร์ก็คงจะไม่ผิดนะครับที่เราจะเฝ้ารอนะครับว่าเปโดรเนี่ยจะสามารถมีโอกาสชนะการแข่งขันได้หรือไม่อย่างไรหรือได้เมื่อไหร่ซึ่ง ในเฮเรสนะครับในที่นี่เนี่ยก็ถือว่าเป็น home race ของเปโดรด้วยแล้วก็เจ้าตัวเองก็ถือว่าโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในรุ่นเล็กรุ่นกลางในที่ผ่านๆมานะฮะ ดังนั้นนะครับเปโดรก็เลยบอกว่านะครับเราเองก็ตอนนี้ไม่ได้มีความแตกต่างจาก KTM คนอื่นๆเลยนะ ผมหมายถึงว่าแจ็คกับแบรดเนี่ยคุณคงจินตนาการไม่ออกหรอกว่าพวกเขาเนี่ยมีประสบการณ์มากมายขนาดไหนในการขี่มอเตอร์ไซค์ที่นี่แจ็คเองก็มาจากผู้ผลิตค่ายอื่นๆด้วย และผมเองก็แค่ที่จะเรียนรู้จากสิ่งที่พวกเขาทำผมกำลังดูอยู่ทุกวันเลยว่าพวกเขาทำอะไรได้บ้างและก็พยายามนำสิ่งที่ดีที่สุดจากทุกที่เข้ามา มันก็เป็นเรื่องจริงที่ว่าในตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในช่วงเวลาที่หอมหวานเลยล่ะแต่มันก็ง่ายมากที่เราอาจจะไปได้ดีได้ในสักวันหนึ่งและก็อาจจะดูย่ำแย่ในวันต่อมา สำหรับสิ่งนี้เราจะต้องยืนหยัดแล้วก็อย่าไปคิดอะไรมากเลยนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่เปโดรเปิดหัวมานะครับ ในขณะที่ฟรานเชโกบัญญาย่านะครับแชมป์โลกของเราแล้วก็ชนะที่นี่ในสองครั้งเลยนะครับแล้วก็ในล่าสุดด้วยนะฮะซึ่งก็นั่งอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละในงานแถลงข่าวนะครับก็ ถูกถามถึงนะครับว่าได้เห็น Pedro Acosta เนี่ยทำอะไรที่มันแตกต่างออกไปบนมอเตอร์ไซค์นะครับเขาขับสไตล์ต่างๆเนี่ยมันดูโดดเด่นดูน่าสนใจเนี่ย นะครับคุณรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับแชมป์โลกของเราครับ Pecco บอกว่า เปโดรเนี่ยเขาได้นำสิ่งใหม่ๆนะครับในการเข้าโค้งด้วยความเร็วเนี่ยมานะฮะเขาสร้างความแตกต่างในจุดนั้นเลยล่ะเพราะว่าอย่างน้อยในช่วง สุดท้ายของการเบรกเนี่ยเขาสามารถที่จะพารถเนี่ยเลี้ยวได้เหมือนเดิมนะครับแม้ว่ามัน จะมีความเร็วอยู่นะครับดูเหมือนว่าเขาจะสร้างความแตกต่างในการ เข้าโค้งได้มากมันไม่ใช่แค่ว่าเป็นเรื่องของทางตรงอย่างเดียวแต่เป็นการเข้าโค้งด้วยความเร็วที่มากขึ้นที่เพิ่มขึ้น แล้วเขาก็ขับไปนะครับโดยที่ไม่ได้สนใจยางเลย ซึ่งในตอนนี้เนี่ยมันทำให้เขาได้เปรียบเขาก็ยังโอเคอยู่ซึ่งสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นมันไม่ใช่ว่าเพราะว่าโชคช่วยเขา นะครับ แล้วก็นะครับเมื่อพูดถึง สิ่งที่เปโดรทำเอาไว้ได้อย่างโดดเด่นนะฮะในช่วง การแข่งขัน ในทุกวันนี้ก็เอาไปเปรียบเทียบกับตอนที่เขาขึ้นมาในรุ่นโมโตทรีลักษณะที่เห็นได้ชัดเจนก็คือเขาสามารถเบรก ในขณะที่ตอนนั้นเนี่ยล้อหน้ายังสามารถที่จะแบบว่าเคลื่อนตัวไปได้ นะครับเบรกแล้วก็ความเร็วมันไม่ได้ตกข้อดีของตรงนี้นะครับก็คือ ในสมัยก่อนเนี่ยผมก็เคยลองทำขำๆเล่นๆนะครับโอ้เนิ่นนานมาสมัยเป็นวัยรุ่นนะครับแต่ผมไม่ได้ไปทำในสนามแข่งนะฮะแต่ก็ทำขำๆบนถนนซึ่งมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีหรอกอันนี้เล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับก็คือเราจะทำยังไงที่สามารถเบรกรถอยู่แล้วทีนี้ ก็รอบมันไม่ตกลงไป ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าเหมือนผมจะเอาวิธีนี้มาจากปีชายงสว่างอรุณหรืออะไรเงี้ยนะครับมันเนิ่นนานมาแล้วนะฮะมาลองทำแต่ผมไม่ได้ทำในทางโค้งหรือว่าไม่ได้ทำในที่เขตชุมชนนะครับเพราะว่าบ้านผมมันก็จะเป็นต่างจังหวัดถนนผ่าตัด ไปทางทุ่งนาทางอะไรเนี่ยผมก็ลองทำนะครับแต่มันก็เสี่ยงนะฮะคือถ้าคุมจังหวะเบรกไม่ดีเนี่ยบางที พอปล่อยเบรกปุ๊บมันก็พุ่งพรวดทันทีเลยนะครับอันนี้เล่าประสบการณ์แซมกันมาให้ฟังนะครับ เปโดก็บอกนะครับว่าสิ่งนี้เนี่ย มันมีความแตกต่างจากในตอนที่เขาแข่งโมโตทรีอยู่นั่นก็คือในเรื่องของยางที่มันมีความแตกต่างด้วยเพราะยางมันกว้างกว่ากันเยอะเลยนะฮะหน้ายางเนี่ยนะนอกจากนี้รถเองมันก็มีความแตกต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิงละนะครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับ ในรถของ KTM เนี่ยนะครับที่อยู่ในคราบของ GASGAS เนี่ย ในที่สุดพวกเขาก็รู้วิธีการที่จะทำยังไงนะครับที่จะทำให้รถเนี่ยมันมีวิธีที่จะไปได้รวดเร็วขึ้นนะครับ เปโดก็บอกนะฮะว่าซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงนะฮะที่ผมเนี่ยสามารถที่จะขี่ได้ ใกล้เคียงนะครับกับตอนที่ขับ Moto3 โดยในเรื่องของการเบรกนะครับเข้าโค้งในด้านในและก็ไปได้อย่างรวดเร็วเนี่ยสำหรับครั้งนี้เราก็ถือว่ามีการต่อสู้กันในเรื่องของการเบรกที่มากพอสมควรอยู่เลย แล้วก็เป็นเรื่องจริงที่ว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังพยายามปรับปรุงในเรื่องของ การออกจากโค้ง เพราะว่าในขณะนี้นะครับสำหรับผมเนี่ยมันก็เป็นจุดที่แย่ที่สุดในสไตล์การขับขี่ของผมเลยนะ เพราะว่าผมไม่สามารถที่จะขับเข้าไปใกล้ท้ายคนข้างหน้านะฮะได้มากเท่าไหร่ ไม่สามารถที่จะใช้จังหวะลมดูดหรือว่า slipstream เนี่ยได้จริงๆเลย แต่เราเองก็กำลังนะครับปรับปรุงในเรื่องนี้กันอยู่นะฮะ แล้วในสุดสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรครับเปโดรถูกถามนะครับ เพราะว่าแบรดบินเดอร์แจ็คมิลเลอร์นะครับในปีที่แล้วเนี่ยทำผลงานต่อสู้กับหัวแถวได้ หรือแม้กระทั่งแดนนี่เปโดรซาที่ลง wild card เนี่ยนะครับ คิดว่าใน KTM ในสุดสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ เปโดรก็บอกนะครับว่ามันก็เป็นเรื่องจริงนะว่าในปีที่แล้วเนี่ยทั้งแบรดและก็แจ็คเนี่ยค่อนข้างที่จะเร็วเลยในที่นี่ นอกจากนี้ดานนี่เองก็มาด้วยสิทธิ์ wild card เนี่ยก็ทำการทดสอบนะครับทั้งทีมงานทดสอบด้วยรวมทั้งโพลิสปาโกโรด้วยเนี่ยฮะเพื่อมาทดสอบในที่เฮเรสเนี่ยอยู่บ่อยนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็จะมีคำถามเกิดขึ้นมากมายแล้วว่าอเมริกาก็เป็น สุดสัปดาห์ที่ดีสำหรับพวกเราโดยรวมเลยนะแต่เราก็ยังไม่รู้จริงๆหรอกนะฮะว่าถ้าผมจะมาขี่ที่เฮเรสแล้วเนี่ยมันจะออกมาอย่างไร แต่อย่างไรก็ตาม เราจะมาพยายามทำงานให้ดีที่สุดกันนะครับเราจะต้องแบบว่า ทำสติอารมณ์ให้มันนิ่งๆเข้าไว้แล้วก็พยายามที่จะไม่คิดถึงความคาดหวังใดๆที่เกิดขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่ Pedro Acosta เล่ามานะครับแล้วก็สิ่งที่ฟรานเชโกบัญญายาคนที่นั่งอยู่ข้างๆนะครับก็ พูดถึงนะครับสิ่งที่เจ้าหนูคนนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะทำได้สไตล์การขับที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับมีกลยุทธ์ในการขับที่ดีนะฮะนั่นก็คือสิ่งที่เราประจักษ์ได้นะครับทุกคนดังนั้นแฟนๆของแชมป์โลก Pecco นะครับแฟนๆของเปโดรนะครับก็มาลุ้นกัน เรามาลุ้นกันว่า Pecco จะป้องกันแชมป์ได้หรือเปล่านะครับในที่นี่นะฮะเพราะว่า KTM ก็แข็งแกร่งอย่างที่เราทราบกันจริงๆแต่สนามที่นี่มันก็เป็นสนามที่มีความแตกต่างนะครับพร้อมที่จะเกิดอะไรขึ้นก็ได้กับนักแข่งแถวหน้าในแต่ละคนซึ่งในตอนนี้ก็ ยังประมาทใน top 7 top 8 นี่ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราได้เห็นแล้วใน3สนามเนี่ยนะฮะว่าพวกเขานั้นมีความเร็วจริงๆแต่มันจะไปเข้าทางใครใครจะเซตรถได้ออกมาได้ตอบโจทย์ตรงประเด็นที่สุดรวมทั้ง Pedro Acosta นะครับที่อาจจะเรียกว่ามีคนนั้นคนนี้บอกว่าเอ้ยนะครับคงมีโอกาสชนะที่นี่ละมั้งมากที่สุดนะครับหรือจะเป็นยังไงล่ะในท้ายที่สุดแล้วนะครับ KTM อาจจะดูดีนะฮะในที่ผ่านมาแต่ก็อย่างที่เจ้าตัวบอกนะครับว่ามันก็อาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้นะครับคุณอาจจะมีเส้นทางที่แจ๋วนะครับในวันนี้แต่วันต่อไปคุณอาจจะดูย่ำแย่ก็ได้นะครับหรือในเฮเรสจะเป็นอย่างไรเนี่ยโดยรวมนะครับก็จะต้องลุ้นกันในบ่ายนี้นะครับทุกคนย้ำนะครับบ่ายนี้นะไปดูการฝึกซ้อมนะครับรอบ FP1 ก็จะมาในช่วงประมาณสักบ่าย2บ่าย3นั่นแหละนะครับก็ดู โปรแกรมตารางเวลากันเอาไว้ให้ดีแล้วกันนะฮะจะได้ไม่พลาดกันนะหลังจากนั้นก็รอบค่ำๆก็จะเป็นรอบ PR ก็จะเป็นการตัดสินเข้า Q2 นะครับว่าทั้งคู่ทั้งเปโดรแล้วก็ทั้ง Pecco เนี่ยนะครับจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่านะฮะแต่ถ้าอยากจะดูการแข่งขันได้อย่างเข้าใจได้อย่างสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะเพื่อนๆมือใหม่ที่เพิ่งหัดดูเนี่ยนะฮะในคลิปเมื่อวานนี้นะครับที่ลงไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แหละก็เป็นการทำความรู้จัก layout สนาม แล้วก็เป็นการวิเคราะห์นะครับถึง ความเป็นไปในสนามนี้นะครับแต่ละจุดแต่ละโค้งมันเป็นอะไรยังไงกันบ้างเนี่ยก็ลองไปรับฟังคลิปนั้นกันได้ แต่วันนี้ก็คงจะมีคลิปออกมาให้ได้ชมกันบ่อยขึ้นนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปข้อมูลมันเยอะนะฮะถ้ามันไม่แจ้งเตือนอะไรนะครับ เรากดกระดิ่งกดแปะโป้งกดอะไรกันเอาไว้เนี่ยเพื่อนๆก็เข้ามาดูได้ตลอดเลยนะครับ ผมจะอัปเดตไว้ในหน้าชุมชนและก็ในรูปแบบของคลิปนะฮะไว้เจอกันในคลิปหน้าทุกคน สวัสดีครับ